180 วินาทีข่าววันนี้ สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต เตือนประชาชนชาวไทยมุสลิม ป้องกันโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2012 ก่อนไปประกอบพิธีฮัจญ์ นายแพทย์กิจ สกุลแพทย์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต แจ้งเตือนประชาชนชาวไทยมุสลิมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในประเทศซาอุดิอาระเบีย ให้ป้องกันตัวเองจะติดเชื้อไวรัสโคโรนาคล้ายเชื้อไข้หวัดใหญ่ เข้าทางลมหายใจ ส่งผลถึงปอด ทำให้มีอาการปอดอักเสบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ มีการแพร่ระบาดที่ตะวันออกกลางแถวซาอุดิอาระเบีย ฝั่งยุโรป ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาลี อังกฤษ คนที่ป่วยมีประวัติเดินทางกลับมาจากตะวันออกกลาง โดยแพร่เชื้อมีอาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งอัตราการป่วยของโรคนี้ค่อนข้างสูง เป็นโรคที่รุนแรงเมื่อเทียบกับไข้หวัดใหญ่ 2009 หรือไข้หวัดนก ไม่มียารักษา แพร่กระจายง่าย แพร่จากคนสู่คนโดยตรง
ในประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานผู้ป่วยนะครับยังไม่มี ก็น่าจะ วางใจได้ส่วนภูเก็ตเราเองในเมื่อประเทศไทยไม่มีภูเก็ตเราก็คงไม่มี นะครับแต่ที่เรากังวลก็คือว่า ประมาณเดือนตุลาฮะจะมีพี่น้อง บ้านเรานะไปเดินทางไปทำพิธีฮัจญ์ที่ซาอุนะครับแล้วกลับมาเนี่ยครับช่วงกลับมาเนี่ยซาอุนี่มีเชื้ออยู่เยอะทีเดียว ถ้าเรา คนไทยเราไปเยอะนะ รวมกันเป็นล้านนะจากทั่วโลกรวมกันเป็นล้านคนเนี่ยโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายมันก็ยิ่งง่าย
นอกจากนี้รองนายแพทย์ได้แนะวิธีการป้องกันก่อนไปประกอบพิธีฮัจญ์
ทีนี้การป้องกันก็คือหนึ่งนะถ้าเรายังไม่ป่วยนะวิธีการก็คือเราพยายามล้างมือบ่อยๆเพราะเราไปจับนู่นจับนี่มาบางทีมีเชื้อรับเชื้อมาโดยเฉพาะถ้าเกิดไปฮัจญ์เนี่ยนะคนมันเยอะมันมั่วจับไปจับมาเนี่ยเราต้องล้างมือบ่อยๆต้องมีแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะ ถ้าเกิดหาน้ำไม่สะดวกที่นู่นต้องมีคอยล้างมือใส่หน้ากากล้างมือกินร้อนช้อนกลางล้างมือก็ยังช่วยได้นะครับส่วนคนที่เริ่มมีอาการป่วยสงสัยว่าจะเป็นไข้หวัดหรือโคโรนาหรืออะไรก็แล้วแต่นะใส่แว่นด้วยก็ดีนะบางทีเชื้อมันเข้าเยื่อบุตาได้ หน้ากากใส่แว่นล้างมือบ่อยๆแอลกอฮอล์เจลล้างมือนอนหลับพักผ่อนให้ดี ถ้าป่วยนะอย่างเป็นไข้หวัดเนี่ยฮะหลักการก็คือ1กินน้ำอุ่นเยอะๆนอนพักผ่อนเยอะๆอย่าทำงานหนักก็เดี๋ยวจะหายเองนะฮะครับ
ณัชนันท์ จิตติอาภรณ์ถ่ายภาพ ณัฐดา ละอวงศ์รายงาน